สิบสาม ประเทศครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นการนับหนึ่งจริงๆนะฮะให้ท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ทั่วโลกได้เห็นแบบชัดๆนะครับ จริงๆแล้วพวกเขาอยู่กันมาตั้งประมาณ ยี่สิบ วันแล้วนะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้ หนึ่ง เดือนเต็มๆก็เหลืออีกประมาณแค่ สิบ วันเท่านั้นก็จะจบการแข่งขันแล้วนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ไม่ว่าอุปสรรคอะไรมันจะเกิดขึ้นมาก็ตามนะครับ เราก็พยายามจะฝ่าฟันออกไปให้ได้ อยากให้เป็นแบบแบบอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาต่อโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็สถานการณ์ที่เป็นอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็เลยมีการจัดการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบ และขณะนี้ก็ใกล้แล้วเหลือประมาณไม่ถึง สิบ วันครับ
แต่กว่าจะเปิดตัววันนี้ก็ได้เข้าสู่กระบวนการกักตัวของรัฐบาลเรียบร้อย
ครับผมภูมิใจที่ถือว่าเป็นโมเดลนะครับ ได้คุยกับทางศูนย์สบคนะฮะและทางรัฐบาลว่าเราอยากให้ตรงนี้เป็นโมเดล เพื่อให้คนทั่วไปได้เห็น และอยากจะใช้ประเทศไทยเป็นฮับในการจัดอีเวนต์ต่างๆ รวมถึงเทศกาลใดๆเนี่ยเราก็สามารถจะมีความสุขกันได้ รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เกษียณอายุแล้วเนี่ยมีเยอะมากทั่วโลก เขาต้องการมาอยู่อย่างอยู่สมุยอยู่ภูเก็ตทีละสองสามเดือน เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่เขาจะได้เห็นแบบอย่างว่าการกักตัวมีมาตรฐานอย่างไรแล้ว ถ้าคุณเป็นโควิด <coughs> นะแต่เราก็ไม่ได้อยากให้เป็นนะครับ แต่ก็มีตัวอย่างชัดเจนว่าเราดูแลคุณทางด้านการแพทย์อย่างไร แล้วคุณก็สามารถปลอดภัยได้ในระยะเวลาอันใกล้แค่ไหนนะครับ ซึ่งทั้งสองคนก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย หวังว่าน่าจะเป็น อีกหนึ่งบทเรียนนะครับในการพิสูจน์ในช่วงโควิดกับประเทศไทยครับ
ผลการตรวจเป็นยังไงบ้าง
ผลการตรวจเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ทุกคนไม่มีอะไรยกเว้นไนจีเรีย แล้วก็เคนยา แล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาล แล้วก็ ดูแลโดยตรงนะครับจากนายแพทย์ยงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นศาสตราจารย์ที่มีความสามารถและก็ concern ให้ค่อนข้างชัดเจนกับสถานการณ์นี้นะฮะทั้งทั้งสองคนก็ตรวจกันสามครั้งนะฮะ ไม่ติดนะฮะไม่มีอย่างต่อเนื่องนะครับ
ผลเป็นลบ
แล้วก็ผลแอนติบอดีในร่างกายก็คือค่าภูมิคุ้มกันสูงพอที่จะออกมาต่อสู้กับโรคภายนอกได้ ต้องมีสองข้อเงื่อนไขนี้นะ ถ้าภูมิคุ้มกันต่ำต่อให้ตรวจแล้วไม่เจอก็ไม่ให้ออก เพราะออกมาปั๊บมันจะเป็นง่ายมาก
อืม
แต่ทั้งสองคนก็สามารถผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
ช่วงที่เข้ารักษาเขามีอาการอะไรไหมครับ
ไม่มีเลยครับ ให้เขาอัดคลิปที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนตัวที่เขาอยู่ห้องส่วนตัว ให้เขาอัดคลิปอัปเดตมาให้ดูกับทุกวัน แล้วก็มีบางคลิปที่ออกไปสู่สาธารณะนะครับ น้อง enjoy กินได้
อืม
แล้วก็เล่นเกมกับเราได้นะครับ นางงามที่เหลือเล่นเกมที่โรงแรมแบบห้องใครห้องมัน ส่วนอีกสองท่านก็เล่นเกมในโรงแรมในโรงพยาบาลนะครับ
โรงพยาบาล
ทุกอย่างก็ยังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็สปิริตดี แล้วก็วันนี้เห็นนะครับว่าคนที่หายจากโควิดแล้วไม่ใช่เป็นคนที่แปลก
อืม
ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นขอโทษนะฮะบางคนอาจจะคิดว่าคนที่เคยเป็นโควิดคือคนที่มีเชื้อ
อืม
อย่าไปเข้าใจแบบนั้นโควิดก็เหมือนไข้หวัด เวลาคุณหายก็หายไป เวลาคุณจะเป็นใหม่ มันก็มาจากเชื้อครั้งใหม่ มันไม่ได้มาจากเชื้อเก่าที่เก็บไว้
อืม
เชื้อตายคือตายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไวรัสตัวหนึ่ง จะเห็นได้ว่าเป็นแบบฟอร์มที่เราชัดเจนนะครับว่าไนจีเรียและเคนยามาอยู่กับพวกเรานะครับ แล้วผมก็ให้เห็นแล้วว่าผมก็ใกล้ชิดกับเขา นะฮะตามหลักการปกติเพื่อให้รู้ว่าคนเป็นโควิดไม่ได้เป็นคนที่น่ารังเกียจ
จริงๆเขากลัวไหมคะว่าเขาเขากลัวจะเข้าประกวดไม่ได้หรืออะไรอย่าง
แสดงว่าไนจีเรียกับ
เขากลัวที่จะเข้าไม่ได้แต่โดยหลักฐานแล้วหลักการแล้วเขาก็ได้เขาก็ดีใจแต่ที่เขาเสียดายนิดนึง
เงี้ย
ก็คือไปวัดพระแก้วไม่ได้นะวันนั้นเพราะเนื่องจากว่าผลโควิดรอบสุดท้ายออกมาให้ไม่ทันแล้วเราส่ง
อืม
report ไม่ทันเพราะเป็นสถานที่สำคัญ
อืม อืม
ซึ่งไม่สามารถเสี่ยงได้เลยแม้กระทั่งจุดศูนย์หนึ่ง
อืม
นะครับเพราะเป็น symbolic ของประเทศไทยครับ
อันนี้ผลเป็นลบตั้งแต่วันไหนคะล่าสุดที่ออกมาจากโรงพยาบาล
โอ้โห ออกมาจาก โรงพยาบาลครั้งแรกครั้งแรกก็ผลก็ก็ดีแล้วก็เป็นลบแล้วนะฮะแต่เพียงแค่ว่าไบโอติกค่าค่าภูมิคุ้มกันยังต่ำต่ำมากนะฮะเนื่องจากว่าเขาเพิ่งฟื้นมาจากการต่อสู้เม็ดเลือดขาวนะฮะมันก็เลยจะต่ำก็จะ treat ไปอีกสามวันซึ่งขณะนี้ทั้งสองประเทศนี้ยังมีกฎกติกาจนกลับบ้านคือทุกสามวัน swab หนึ่งครั้ง
อืม
อ่าโรงพยาบาลมา swab ให้ส่วนตัวนะฮะสามวันหนึ่งครั้งสามวันหนึ่งครั้งคิดว่าทั้งไนจีเรียและเคนยากลับไปโพรงจมูกคงจะแบบหนักอยู่ฮะ
อย่างผู้เข้าประกวด
หนักอยู่
อ่ะแล้วเขาจะประกวดยังไงบนเวทีอะครับผม
ผู้เข้าประ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับเนี่ยเขามาอยู่กับเราใช้ชีวิตได้ปกติทานอาหารกับพวกเรา
อืม
อยู่กับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงทุกคนในกองทุกคนที่คุณเห็นเดินไปเดินมา เจาะเลือดทุกคนนะครับ
อืม
ไม่มีใครไม่เจาะเลือดนะครับทุกคนเจาะเลือดแล้วจะต้องส่งผลเลือดมาให้ผมแล้วก็มีไลน์กรุ๊ปทุกคนจะต้อง มีการโชว์ภาพการไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลของตัวเองแม้กระทั่งพี่เต้ย พี อาร์ ยังส่งผลเลยครับว่าถูกเจาะเรียบร้อยแต่ไม่แน่ใจว่าแกไปเจาะเลือดหรือไปใส่กูต้า
อย่างอย่างผู้เข้าประกวดคนอื่นๆนะครับมีความกังวลไหมครับเขาแบบ
ไม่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 ผมพยายามจะสอนให้ทุกคนเข้าใจใน situation นะถ้าเราไปเริ่มกลัวมันจะกลัวกันไปใหญ่เราบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่กับใครมันอาจจะอยู่กับอีกหลายประเทศก็ได้แต่มันไม่แสดงผลหรืออยู่กับผมก็ได้นะอยู่กับคนรอบข้างก็ได้แต่ถ้าร่างกายเราแข็งแรงคุณผู้ชมร่างกายเรามีไบโอติกนะครับเราแข็งแรงพอภูมิคุ้มกันเราสูงเนี่ยเราสู้กับมันแล้วมันก็หายไปบางทีนะเป็นอยู่ไม่รู้ว่าเป็นแล้วมันก็หายไปแล้วจนเราก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นอันนี้มันคือเรื่องปกตินะเพราะมันเหมือนไวรัสไข้หวัดแต่แบบมากกว่าไข้หวัดคือไม่มีอาการ
อืม
มันเป็นเชื้อเงียบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นบางคนคุณอาจจะเป็นอยู่ก็ได้แต่ร่างกายคุณแข็งแรงพอที่คุณจะทำลายมัน
อืม
ทำลายมันแล้วออกมาอาจจะขอโทษนะบางคนอาจจะมีขี้มูกเยอะมีเสมหะบ้างเช้าๆอันนั้นอาจจะใช่ก็ได้นะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวมันจนเกินเหตุครับ
จริงๆเรื่องของการ
อย่างนั้นวันนี้เวทีเราคือ clean ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมครับ
คลีนฮะเรียกว่าถ้าจะเอาน้ำยาถูพื้นมาถูกันทุกวันนะฮะเอาจริงๆนะครับเพราะว่าอย่าง ภาชนะอาหารหรืออะไรต่างๆที่ให้นางงามแล้วไม่เคยเอาคืนเลยนะ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาก็ไม่เอาคืนนะครับตอนนี้แม้กระทั่งชุดที่ให้ใส่ชุดไทยอ่ะคุณคิดดูสิคนที่ได้ใส่ชุดไทยกี่คนเยอะแยะที่อยู่ในห้องอ่ะก็ต้องให้เขาไปเลยนะไม่ได้เอาคืนนะครับคือตามกฎของกระทรวงสาธารณสุขคือของทุกชิ้นที่เข้าไปอยู่ในห้องควอรันทีนห้ามนำกลับมาใช้หรือ reuse เด็ดขาด
ใช้ใหม่ อืม
ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นหรือไม่เป็นก็ตาม
อืม
นะฮะเพื่อป้องกันว่ามันมีตกค้างหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น จะสังเกตเห็นว่า ทำไมเสิร์ฟอาหารเช้ากลางวันเย็นหลายคนบอกทำไมไม่ใส่เซรามิกทำไมไม่ใส่จานดีโอ้โหคุณจะเอาจานเซรามิกไปทิ้งทุกวันเลยเหรอฮะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นจานพลาสติกแข็งหรือไม่ก็จานกระดาษแข็งเสร็จเรียบร้อยก็ลงถุงดำแล้วครับแล้วก็ใส่ถุงเขียวแล้วก็โยนออกไปทำลายเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครจะมีอะไรอยู่ในในในตัวโดยที่ไม่แสดงผลเพราะฉะนั้นนี่คือกฎระเบียบที่สำคัญแล้วก็กฎก็คือห้ามทานอาหารด้วยกันหมายความว่าห้ามทานในชิ้นเดียวกัน
อืม
นะครับแต่นั่งทานด้วยกันได้ครับ
อืมทีนี้เรื่อง
พี่ณวัฒน์ขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าหลายคนมองว่าทำไมถึงไม่เลื่อนออกไปจัดสักเดือนพฤษภาเพราะตอนนี้ประเทศไทยก็ยังไม่ได้แบบนิ่งขนาดนั้น
เอาจริงๆนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะไปจนถึงเมื่อไหร่เพราะว่ามันอาจจะมีโควิดรอบสองรอบสามเราถ้าเกิดเราต้องรอคำว่ารอมันคือทรมานนะข้อหนึ่งข้อที่สองก็คือว่าการรอโดยไม่มีคำตอบถ้ามีคำตอบสิว่าว่าโอเคตุลานี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะรอได้แต่การรอโดยที่เราไม่รู้จุดหมายปลายทางผมไม่อยากรอแล้วก็อยากจะสร้างขวัญและกำลังใจเพราะทุกคนรออยู่ในโลกนี้ว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะมีเวทีแกรนด์สแลมมาจัดประกวดที่มาเก็บตัวจริงๆประกวดออนไลน์มันไม่สนุกหรอกครับมันไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเออทุกวิกฤตมันคือโอกาสอยากให้ทุกคนคิดว่ามันคือโอกาสเพราะฉะนั้นเราก็ฝ่าฟันวิกฤตมาด้วยกันจึงกลายมาเป็นโอกาสวันนี้แล้วเราก็ดีใจนะพูดตรงๆนะฮะเราไม่ได้แบบเอ้ยมาบอกว่าเราเก่งกว่าใครหรือเครดิตมากกว่าใครถ้าเราไม่เริ่มเวทีแกรนด์สแลมเวทีอื่นก็ไม่เริ่มยูนิเวิร์สก็ไม่เริ่มถูกไหมฮะพอเราเริ่มปั๊บ
อืม
ประกาศปั๊บเราเริ่มเก็บตัวทุกคนก็กระตือรือร้นขึ้นมาว่าจะหาวันประกวดบ้างนี่คือการผลักดันอุตสาหกรรมการประกวดนางงามนะในระบบแกรนด์สแลมของเราทั้งห้าทั้งห้าเวทีเนี่ยให้มีการขับเคลื่อนเพราะว่าถ้าเรานั่งทุกคนก็นั่งถ้าเรานอนทุกคนก็นอนถ้าเราเงียบทุกคนก็เงียบพอลุกขึ้นมาเดินเราลุกขึ้นมาพูดเราลุกขึ้นมาจัดทุกคนก็พยายามจะบอกจุดหมายปลายทางของตัวเองซึ่งถือว่าเป็นผลดีกับทุกๆเวทีครับ
ในเรื่องของการประกวดนี่ก็ต้องมีการจัดรูปแบบให้มัน
เต็มที่เหมือนเดิมครับผมว่าเวลาผมเยอะนะฮะช่วงนี้อาจจะเยอะกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าปีนี้คนดูเข้าไปได้น้อยเพราะฉะนั้นเราก็ทุ่ม production นะครับจะโชว์เหมือนเป็นงาน showcase ให้คนต่างชาติได้เห็นมากกว่าว่า อ่า entertainment ไม่สามารถที่จะมีอะไรมาปิดกั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะได้ดู production อย่าลืมนะครับถ่ายทอดวันสุดท้ายคือการตัดสิน ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปแล้วก็มีรอบชุดประจำชาติวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็รอบ preliminary วันที่ ยี่สิบห้า หนึ่งทุ่มเช่นเดียวกันครับ
วัดจำกัดคน
แค่ไหนยังไง
มากน้อยเพียงไหนฮะ
เอ่อณตอนนี้ฟังรัฐบาลเป็นหลักนะสบคนะฮะดูแลให้ก็ตอนนี้อยู่ประมาณสักห้าร้อยคนที่เข้าได้นะครับจากฮอเต็มๆเนี่ยมันบรรจุได้ประมาณเกือบ ห้าพัน
อืม
แต่จริงๆแล้วผมก็ดีไซน์เวทีสำหรับให้คนเข้าน้อยตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ก็คือไม่ดันเวทีไปจนชิดผนังด้านหลังนะครับดันเวทีไว้เกือบเกือบกลาง เพราะเนื่องจากว่าต้องการที่จะให้เวทีมันแตกต่างจากครั้งอื่นวิกฤตทุกครั้งเป็นโอกาสนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเวทีปกติก็จะต้องใช้พื้นที่เหลือเยอะให้กับคนเข้าชมทีนี้ถ้าโจทย์มาแบบนี้เราก็ดีไซน์เวทีให้เป็นรูปแบบที่แตกต่างได้เพราะว่าพื้นที่เราเหลือครับ
อย่างบางคนบอกว่าไม่อยากจัดเพราะว่ามันจะขาดทุนตรงนี้พี่ณวัฒน์มองยังไงบ้างครับผม
ขาดทุนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วฮะ ไม่ได้ปฏิเสธเลยครับ คุณดูจากสปอนเซอร์ก็ได้นะครับ แล้วเราไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาลแม้กระทั่งหนึ่งบาทนะฮะย้ำนะครับ ที่เราให้เครดิตรัฐบาลเพราะเราอยากช่วยจริงๆ ช่วยการท่องเที่ยวช่วยรัฐบาลช่วยประเทศ ถึงแม้เราจะกดบ่นด่าเกี่ยวกับเรื่องสารพัดเรื่องของรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมเป็นคนแยกออกนะครับว่านาทีนี้เราต้องโชว์ศักยภาพของความเป็นประเทศไทยก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องขาดทุนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เราเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ แล้วเราก็เตรียมเงินเอาไว้ บอกตรงๆเลยยังไงก็ต้องถึง สามสิบ ล้านอยู่แล้ว เราก็เตรียมใจไว้แล้วว่าเออ ก็นึกซะว่าอันนี้เราสร้างชื่อเสียงให้กับเวทีตัวเรา เราไม่ปฏิเสธนะครับทำเพื่อตัวเรา เราไม่ได้โลกสวย แล้วก็ทำเพื่อประเทศชาติ และเพื่อความเป็นผู้นำในวงการการประกวดนางงามระดับสากลที่เป็นแกรนด์สแลม เราก็ถือเป็น first and ever เราภูมิใจในคำว่าเป็นก่อนเขาก่อนใครนะครับ
การการประกวดครั้งนี้ใช้เงินเยอะไหมพี่
ใช้เงินเยอะเนี่ยก็ตั้ง budget ไว้อะครับหนึ่งล้านเหรียญก็ประมาณ สามสิบ ล้านบาทหนึ่งล้านเหรียญนี่น้อยแล้วนะสำหรับประเทศไทยโชคดีที่อาหารการกินมันถูกนะฮะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดไปต่างประเทศเวลาเรา set budget กันทีนึงบางทีเกือบถึงสองล้านเหรียญครั้งที่ไปสหรัฐอเมริกาเพราะว่าทุกอย่างมันแพงหมด
อืม
อาหารมื้อหนึ่งเป็นสิบสิบเหรียญนะฮะเพราะฉะนั้นกินกันทีหนึ่งร้อยกว่าคนคุณคิดดูสิฮะว่ามือมือหนึ่งไม่รู้เป็นเท่าไหร่นะฮะนับไม่ถ้วนนะฮะไม่วันหนึ่งค่าอาหารเป็นแสนแสนทุกวันนะฮะแต่ที่นี่ก็เยอะแต่ก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นแต่ยินดีและภูมิใจฮะที่ยอมจ่ายเงินแล้วก็ทำให้มันมีสิ่งที่ มีมูลค่าเกิดขึ้น
กับกรุงเทพเราโอเคแล้วใช่ไหมครับผม
ไม่มีครับก็มีถ้าไม่โอเควันนี้ก็ไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ฮะก็วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ได้ลงมานะครับเนื่องจากวันนี้ท่านก็
เออเออ
direct มาเลยว่าท่านขออภัยจริงๆเพราะวันนี้มีการประชุมโควิดกับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาณเวลานี้กำลังประชุมกันอยู่เสร็จบ่ายโมงตรงผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับเอาใครก็ได้เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นการแถลงข่าวโดยสมบูรณ์แล้วแฟนนางงามอยากดูนางงามด้วยนะครับอยากดู performance ด้วยก็ครบถ้วนแล้วก็ไม่ได้งอนครับนะฮะไม่ได้งอนไม่ได้โกรธกทมแต่ว่าอาจจะไม่รู้สึกสบายใจกับเจ้าหน้าที่บางคนที่ทำงานแล้วทำงานไม่เข้าใจว่าควรจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงถึงเวลาแล้วหรือยังหรือจะเตะถ่วงกันไปมันทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียโอกาสนะครับแต่ไม่เป็นไรเมื่อเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ระดับสูงติดต่อมาแล้วก็ไปหาเราถึงกองนะที่อ่า Golden Tulip เราก็เราก็ฟังนะในเหตุผลแล้วเราก็ happy นะครับเราก็บอกไม่เป็นไรก็ ข้ามคำว่ารู้สึกไม่ดีออกไปซะเราก็คิดซะว่าเราทำต่อเพื่อส่วนรวมแล้วกัน
นางงามว่ายังไงบ้างกับมาตรการโควิดของประเทศไทยครับเขามี feedback ยังไงบ้าง
เขา happy นะทุกคน happy ผมไม่รู้แหละโอเคนางงามเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่แบบเขาก็ต้องทำทุกอย่างให้มันดูดีอยู่แล้วอันนี้เป็นธรรมชาติถูกไหมแต่ว่ามีการแอบดูโดยพี่เลี้ยงแอบดูโดยวิธีการอื่นเนี่ยยังไม่เกิด feedback ใดๆที่มามีปัญหานะ เช่นถ้าเกิดสมมติบางปีมันจะหงุดหงิดไม่ได้ไปฟิตเนสไอ้นั่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้ปีนี้เป็นนางงามที่สงบสติอารมณ์ดีฮะ เอะอะก็เข้าห้องนั่งวิปัสสนา
คือไม่มีออกนอกห้องเหมือนทุกปี
<laughs> เพราะว่า เพราะว่าจะเขาไม่กล้าไปไหนเลย
อ๋อ
เขาไม่กล้าไปไหนเลย
เพราะทุกปีอาจจะมีส่งกลับ
<coughs> เขาไม่กล้าไปไหนเลยเพราะเขาบอกว่าแล้วก็เราก็บอกกับเขาขำๆว่าเออตอนนี้พยายามรักษาตัวนะ อีกประมาณสิบวันเองเดี๋ยวคุณก็จะได้อ่าเดินทางกลับอ่าประเทศของคุณแล้วด้วยความปลอดภัย ถ้าสมมุติว่าคุณอยากอยู่ต่อก็เชิญนะฮะเดี๋ยวติดโควิดคุณได้อยู่อีกแน่ เพราะว่านะมันจะลำบากกับการเดินทางเพราะฉะนั้นทุกคนก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีครับ ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาทุกคน happy ครับ
สุดท้ายยืนยันว่าเวทีเรา clean ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีโควิด
clean ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีโควิด แล้วก็ผลการตัดสินก็ clean แน่ๆแต่ปัญหาคือจะตัดสินยังไง ถูกไหมต้องขอบคุณจริง ๆ นะครับว่านานวันขึ้นเวที Miss Grand International ของเราเนี่ย ผู้เข้าประกวดพรีเมียมมาก <coughs> แล้วก็พรีเมียมจนน่ากลัว แล้วเราก็คิดว่าคนสวยๆจำเป็นต้องตกรอบนะฮะเพราะมันเกินจำนวนเยอะมาก ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าหนักใจนะครับ นอกจากคนสวยแล้วเนี่ย คนที่มีจุดขายที่โดดเด่นอาจจะไม่สวยที่สุดก็เยอะ ทุกคนมี story ของตัวเองค่อนข้างหนักมากนะฮะ และตอนนี้นะครับอ่า popular สุดๆ เลยบูมสุดๆ ก็เป็นประเทศในแถบเอเชียเนี่ยแหละครับ เอาเป็นเอาตายนะฮะ คิดว่าสงครามคงไม่เกิดนะครับ ใจเย็นๆกันหน่อยนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ follow กันมาที่ติดต่อกันมา แล้วก็ติดตามกันมาตลอดเวลาครับ และแน่นอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ รู้ผลแน่นอนนะครับ ว่าใครจะเป็น Miss Grand ประจำปี สองพัน Miss Grand International สองพันยี่สิบ และ Miss Grand International สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะจัดภายในปีนี้ครับ
โอเคค่ะ
นะฮะขอบคุณนะครับ